สวัสดีครับผมวันนี้ผมโค้ชกันนะครับจากกลุ่มเทรดกับกันเนี่ยจะมาสอนวิธีการย้าย partner นะครับผมทำยังไงมาดูกันเลยครับถ้าขั้นตอนแรกครับกดไปตรงโปรไฟล์ครับแล้วกดไปตรงที่ห้องแชทครับ แล้วจากนั้นครับพิมพ์หาบอทนะครับว่าขอลิงก์ย้าย partner ครับแล้วกดลิงก์ไปได้เลยครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะให้เรากรอกอ่า password แล้วก็รหัสผ่านของเราให้เรียบร้อยนะครับพอเรากรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งมาหน้านี้เนาะจากนั้นช่องแรกเนี่ยสามารถจะเลือกอะไรก็ได้นะครับผมอ่าสมสมมติว่าเลือกเลือกเป็น rebate ละกันอ่านะครับผมอันแรกเนี่ยก็ให้เราใส่เป็นลิงก์ที่แอดมินเนี่ยอ่าส่งมาให้เรานะครับผมอ่าก็คือใส่ไปเลย ส่วนลิงก์ที่สองเนี่ยให้ใส่เป็นลิงก์ที่ว่าเจอผมนะครับผมว่าเราเจอผมจากไหนจะจากจากใน ไอ จี หรือจากใน TikTok นะครับผมอ่า จากนั้นครับผมเราทำการแล้วพอเราวางลิงก์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะกด submit ไปได้เลยนะครับผมแล้วมันก็จะให้เรารอไม่เกินสามวันนะครับเพื่อที่จะแจ้งย้าย partner สำเร็จนะครับถ้ามันแจ้งย้าย partner สำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะแจ้งเรามาในเมลนะครับว่าโอเคคุณได้เปลี่ยน partner เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าส่วนใครที่อยู่ partner กับผมนะครับผมเราก็ได้เรื่องของกลุ่มได้เรื่องของระบบสายงานของผมทั้งหมดเลยครับแถมที่สำคัญนะครับได้รับ rebate ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการย้าย partner นะครับขอบคุณครับ